ข่อยเอากางเกงมานำอยู่ดอกว่า ให้ลงไหม
พี่น้อง มาให้มานะ <laughs> ขากลับผักบุ้ง <laughs> ผักบุ้งเอาไปให้คนได้พี่น้องว่าแม่นเอาไปให้กระต่าย
ก็สวย
งามบ่
ผักบุ้งนา
ผักบุ้งนา สวยไหม
คนสวย
คนสวยผักบุ้งก็สวย
สวยไปหมดป่ะ โอ้
ว่างหันปลามันแลนไหม
โอ้ยป่าเลียน
<laughs> ปลาแลนพี่น้อง พี่น้องเคยได้เห็นเคยเห็นปลาแลนบ่
บ่มีดอกมีทางนี้ทางเดียวป่าเลียน โอ้ยผักเกษตรแค่นี้
สาน้ำพี่น้อง
คือตกน้ำ
สาน้ำธรรมชาติ
บ่มีปิงเลยเนาะ
บ่มีปิงบ่มีวังบ่มีโยมพร้อม <laughs> เลยถ่ายบรรยากาศพี่น้องเบิ่งพอดีเห็นอันนี้ผักบุ้งน้ำแม่พี่น้องผักกระเฉดน้ำก็มี เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ไม่ต้องไปซื้อเนาะพี่น้อง โอ้ยเสียงรถอีแตนมาได้ทางไหนเนาะ เอาลุยลงไป
ชอบหอย
ก็ว่าเห็นดอกบัวโอ้ดอกบัวมันอยู่ไกลเนาะ เดี๋ยว ซุ่มพี่น้องไปเบิ่งกัน
ย่างไป
ดอกบัวพี่น้อง กำลังปง อ่ะ โอ้ยดากดาก <laughs> ดากคนเก็บผักบุ้งค่ะ
โอ้ยถุงกระน้อยให้
ฮะ เอานี่เด็กถุงอันที่พี่เพิ่งใส่ขวดน้ำมันเดี๋ยวบอก
เอา
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เก็บผักหวาน
ก็เอาถุงนั้นไปเก็บผักหวานไง นี่หอดผักหวานดิพี่น้อง แต่ว่ามันก็สิเบิดย่ำแล้วล่ะ แต่เอาผักบุ้งโอ้เอาถุงไว้ผักบุ้งอ่ะเอาแล้วบาดนี้ ล้ำบทถึกละ เอาฉันสิบ่มื่นติแต่
ขืนยัง
ถ้าสิฉันไปทางไหน อันนี้ตะไคร้เด้พี่น้อง ตะไคร้ ตะไคร้หอมแม่นบ่แต่
จับหอมมึงสิล่ะ
ฮะ
จับหอมเบิ่งแต่ไข่หอม
หอมบ่
หอมบ่ที่หอมบ่
มันคือจังตะไคร้หอมแม่นอีหลีบ่ มันกันนะ
หอมอีหลี
เพิ่นคือว่าตะไคร้หอมสิเด้ อู้หอมอีหลีพี่น้อง หอมหอมค่ะ อะ
เออ เปลี่ยนถุง เขามีถุงเดียวนี่บ่
มีถุงเดียวค่ะ เธอคือบอกมาน้ำค่ะ
นี่แหละเอามาได้เนี่ยเอาน้อยๆนี่แหละ
นะ
โอ้ยถุง
<laughs> ถ้าคือว่าเอาชุดว่ายน้ำมาเก็บแต่ใส่ชุดว่ายน้ำมาเก็บมาเนาะ
โอ้ยยากระบาดดากเขานี่แหละ
<laughs> หญ้า หญ้าเหือป่าบุ <laughs> สิกัดก้น <laughs> ย่านหญ้าย่านป่ากัดก้นอยู่เด้อ <laughs> ป่ากัดก้นคนนั่นแหละ
มันขึ้นมาทั้งทีผักบุ้งลงอีกตอนมันร้อน
ฮะ ยังก็
ลงอีกก่อนเถอะเดี๋ยวเพิ่นมีน้ำที่ต้องเย็นๆ
อันมา มามาให้มาให้เจ้าของเด้อค่ะพี่น้องบ่แม่นให้ผู้อื่นเด้บ่ได้มาลักผักบุ้ง อัน ผู้อื่นเด้อจ้ะ อันของเจ้าของค่ะ โอ้ย ไอ้อ้อยโทรมาหยังบ่ ไอ้อ้อยโทรมาหยังบ่ ถ่ายคลิปเลยสิบ่ได้ <laughs> บ่เจอกับผู้อื่นต้องพูดผู้หนึ่งโทรมาผู้ใดโทรมาหั่นล่ะ
ถ้าบ่ไทยก็บ่โทรว่าติ
แม่น